พ่อเมืองสุพรรณบุรี มอบธงสัญลักษณ์ในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดกิจกรรมวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มอบธงสัญลักษณ์ประจำหน่วย และมอบรางวัลหมวดชรบดีเด่นเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับชรบในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทน ที่หอประชุมอาสาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นายพิริยะ ฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวรวิทย์ ยอแสง ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะผู้ช่วยผู้บังคับการหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ในนามผู้แทนกองบังคับการหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม โดยมีนายกองเอกเชษฐา ขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พันตำรวจเอกศักดิ์ชัย อินทรปรีชา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี พันเอกพันศึก อนันตพงศ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอทั้ง สิบ อำเภอค่ะ และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองท้องที่ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำลังพล อาสาสำรอง และกำลังพลชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทั้ง สิบ อำเภอจำนวน สองร้อย นาย เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะในการนี้ประธานได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และได้นำกล่าวคำปฏิญาณตนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จากนั้นได้ทำการมอบรางวัลหมวดชรบดีเด่นระดับจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และอดทนในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ รางวัลชนะเลิศได้แก่ บ้านหนองเฝ้า หมู่เก้า ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ บ้านหัวนา หมู่สาม ตำบลหัวนา อำเภอเดิมบางนางบวช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ บ้านหนองหญ้าขาว หมู่ที่แปด ตำบลแจงงาม อำเภอหนองหญ้าไซ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ เป็นราษฎรอาสาสมัครที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กำหนดค่ะ และได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ ชรบถือเป็นกำลังภาคประชาชนที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงภายในระดับรากฐานของประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทน ทุ่มเทแรงกายแรงใจ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีประกาศกำหนดให้วันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขึ้น และในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกค่ะ ที่กรมการปกครองได้จัดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอย่างเป็นทางการขึ้น พร้อมกันทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ภัทรพล พรหมพัก ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน